สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
สวัสดีครับ
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วทำไมคนแขนยาวไม่ถือกล้องอ่ะ
ไม่อ่ะถือไปอย่างเงี้ยแหละเปิดกล้องด้วยวิธีนี้
เรา
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มีแถลงข่าว
วัน แถลงข่าวใช่ผล
อืม
แถลง
การปฏิบัติงาน
ถู
จับยาเสพติด
กต้อง
3คดีรวมทั้งหมด เฉพาะยาบ้า15 ล้านเกือบ16 ล้านเม็ด
ยา
อืม
แล้วก็ยาไอซ์อีกประมาณ
ยาไอซ์นี่คือคุณไปขายปะ
200 กว่ากิโลกรัม ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ยาไอซ์
ยาของไอซ์ด้วยเหรอไม่ใช่
ยาไอซ์ไม่ใช่นะ
อีก200
อ่ะ
ยาไอซ์
กว่าไปดูไหมแอบดูไหม
ไปแอบดูกันดีกว่า
พาไปดูเลย
ไม่
ดูเขาไปถ่าย
เขาเป็นใครอ่ะ
เชอะไรเนี่ยเชอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อันนี้เขาเป็นใคร
เขาเป็นคนปฏิวัติอะไรลิเบียอะไรเนี่ยแหละ ที่เขาชอบติดไว้ที่ตามรถสิบล้ออ่ะแต่นี่อย่าเข้าใจผิดนะเขาไม่ได้เป็นคนขายนะน่าจะ
อ๋อฮะ <laughs> เหมือนเป็นไอดอลอะไรนะ
แก๊งค้ายาน่าจะเอามาใส่เฉย
อ่า
ยา ขึ้น และเป็นแพ็กเกจของไอ
นะครับเราวิเคราะห์มาตั้งแต่วันที่ 4 ก่อนหน้า 1 วันนะครับลักษณะอันเป็น pattern เดียวกันในการขนก็คือมีรถลำนะครับลักษณะมันพฤติกรรมมันผิดปกตินะครับทางภาค 5 ศูนย์ยาเสพติดก็เลยประสานไปที่ศูนย์
แล้วนำยาเสพติดล็อตนี้เคลื่อนมาพักคอยบริเวณกระทุ่มแบนครับ โดยที่ ขอให้สื่อนครบาลสืบนครบาลร่วม
กันก่อนเต้ อย่าพี่หนูถ่ายอยู่
เข้าไปถ่าย
อะไรนะ
ไม่ได้นะ
พี่คะ ชุดนี้เรียกว่าชุดอะไรคะ
อะไรครับ
ชุดนี้เรียกว่าชุดอะไรคะ
<laughs> ชุดไฮเลเวล
ชุดไฮเลเวลของเป็น
ของสยบไพรีครับ
สยบไพรีของปส
ใช่
ยังไงคะ หนูอยู่ปสอ่ะ
มึงตรงเนี้ย
หนูเคยอยู่ปส ไม่ตรงเนี้ยเป็นโซนโปรดของหนู
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันสวยไม่สวยเหรอ
แค่ธงปะ
รับพลังเหรอ
เป็นธงไง
แค่ธงปะ
รับพลังด้วย
มันสวยอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นมุมแบบอย่างเงี้ย
เคยเห็นธงเหรอ
แล้วแบบ เนี่ยมันโปร่งๆอ่ะอะไร
เออนี่สวยสวย อยากไปดูรถ
ตรงนี้คือห้องประชุม อย่าไปดูรถ
อยากไปดูรถที่เขาเป็นของพวกพ่อค้ายาไงที่เขาเอาเงินผิดกฎหมายไปซื้ออย่างเงี้ย แล้วถูกจับถูกยึด
มันจะหรูหราขนาดไหน
สุดท้ายพวกโดนจับโดนยึดทรัพย์หมด
ใช่เดี๋ยวเราไปดูรถกัน
ดังนั้นอย่าเลียนแบบ แก้คือมันไม่ใช่ของที่ยึดมาแต่มันใช้รถบรรทุกอะในการซ่อนยาเสพติดเอาไว้
มาตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้ดูรถหรูอ้อเปล่า
เราไปดูกัน
รถเป็น แบบนี้
รถแบบนี้
นี่
ซ่อน ใช้ซุกซ่อน ยาเสพติด ทำไมภาพนี้มันเหมือนแปลกๆเหมือน
<laughs>
อ่ะอันนี้คือ
อันนี้คือผู้ต้องหา
อันนี้
มาชี้จุด
คือถ้าตัดแล้วเอาไปทำอีกแบบนี้ได้เลยนะ
<laughs>
อ่ะก็คือรถของกลางใช้ซุกซ่อนยาเสพติดนะครับ
ซ่อนตรงไหนคะพี่ เขาซ่อนตรงไหนพี่รู้ไหมคะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาแอบซ่อนไว้ตรงนี้แพลว
ข้างหน้าไอ้ซี่
ปีนเข้าไปนะ
นี่ เขาก็มีความ create นะ
อืม
แต่พอดีว่า
เราเก่งกว่าเราจับได้
yes
อืม
มีแค่อ๋อ เออ แต่มันก็ต้องเปิดขนาดนั้นนะเนาะ
ใช่ พอดีด่านตรวจเขาจะไม่ค่อยแบบ พวกด่านเขาก็คงแบบไม่เปิดแต่คิดว่าน่าจะเป็นสัญชาตญาณอะเวลาเห็นอะไรแปลกๆอะไรแบบเนี้ยตำรวจ
พี่ประเทศ
คงนั่นหรือมีข่าว
ไทยเรามีเครื่องสแกนพี่รู้ปะ
ไม่รู้
มีเครื่องสแกนอยู่
มีเหรออ๋อสแกนยาเลยเหรอ
ใช่
เออ
ไม่เวลาปสเนี่ยเขาเรียกอะไรเวลาคนเข้าใหม่อ่ะมันจะตากแดดทำไมนี่เข้ามา
เออ ก็คือเขาก็จะอบรมพื้นฐานตอนที่อยู่สมัยอยู่ปส
ใช่ ใช่ตอนที่หนูเข้ามาเป็นตำรวจเลยอ่ะ
สมัยก่อนสมัยก่อน สมัยอดีตอะ
ไอตำแหน่งแรกของหนูอ่ะหนูอยู่ปส เสร็จแล้วก็คราวเนี้ย
ปสคือปราบยาเสพติดอืม
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเสร็จแล้วก็คราวนี้เขาก็จะมีการอบรมพื้นฐานให้กับตำรวจทุกคนที่เข้ามา
อืม ใส่ไว้นานมา โอเคต่อ
<laughs> เสร็จแล้ว
อ่ะ
มันจะมีการอบรมหนึ่งคู่ buddy ของหนูเขาอยู่ทางไปที่ที่หนึ่งเสร็จแล้วก็คราวนี้เขาจะมีเครื่องสแกนยาเสพติด
อืม
เออมันมีแบบเครื่องใหญ่มาก
เครื่องสแกน คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าพี่
คือสแกนได้ทั้งรถ
เอายาเสพติดไว้ในรถหรือไว้ในเสื้ออย่างเงี้ยถ้ามันผ่านเครื่องสแกนปุ๊บมันจะเห็นเลยอย่างนี้เลยปะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ใช้สแกนคนเขาใช้สแกนรถ
อ๋อ
ว่าแบบซ่อนอยู่ตรงไหนฟึบ เห็นหมดมันจะแยกว่าเป็นสารอะไรสารอะไรเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออโคตรคูล
เฮ้ยนวัตกรรมมันไปไกลมาก
ไม่แล้วนี่คือนวัตกรรมตั้งแต่แบบสมัยหนูเข้าตำรวจใหม่ๆอ่ะ
ตอนนี้ก็คงดีกว่านี้
หนูไม่รู้ว่าตอนนี้แบบมีอะไรบ้าง
แต่เราถ้าพูดถึงยาเสพติดเรายังพี่ยังนึกถึงการตรวจยาเสพติดที่ดีที่สุดสำหรับพี่นะ
เออ
พี่นึกถึงอะไรรู้ไหม
หมา
พี่นึกถึงหมาดมกลิ่นอยู่
อ่า K9 K9
เออแต่เขาก็ใช้อยู่นี่ปัจจุบัน
มา ก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกับพิธีเขาเรียกอะไรอะ
แถลงข่าวการแถลงข่าว
แถลงข่าวงานแถลงข่าว
การจับกุมนะครับ
ซึ่งเราคุยกับพี่กอฟผู้บัญชาการปสไว้เรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณเติร์กเป็นอเดวิดสยบไพลี
พูดเองเออเองอะ
<laughs> เดี๋ยวมาตามเดี๋ยวมาติดตามกันว่าพวกเราจะมาอเดวิดสยบไพรีกันยังไงยา
Yeah.
วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายหิวมาก
Bye.